มาที่ตลาดน้ำลึกลับในเมืองกรุงทุกคน
ไก่ย่างอร่อย แม่ไก่ย่างต้องกิน ทุกคนเจอไก่ย่างต้องกินทุกคน คนไก่ย่างต้องกินนะนะ นี่ทุกคนไก่น่ากินมากโอ้ เดี๋ยวเราจะมา paint กระถางของจะวาดสิ่งที่นุกเห็นอยู่ตรงหน้าให้ทุกคนดูบนกระดาษกระถางถึงความแบบศิลปะที่แท้จริงของนุก
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ในช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกพาทุกคนมาที่ตลาดน้ำลึกลับในเมืองกรุงทุกคน นั่นก็คือตลาดน้ำคลองบางหลวงค่ะ ที่นี่นะคะมีคาเฟ่ที่เป็นเหมือนบ้านศิลปินที่แบบ feel คนรักศิลปะต้องมาอะไรอย่างเงี้ยซ่อนอยู่ในตลาดน้ำนี้ นุกก็เลยแบบเฮ้ยถือโอกาสเป็นศิลปินเลย อยากมา paint กระถางอยากมามี feel แบบว่าติสติสอยู่ที่ริมคลองอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเออมาดูซิว่าข้างในเป็นยังไง เขาบอกว่าที่นี่เปิดทุกวันด้วย แต่หนูก็ไม่รู้ว่ามันจะมีความคึกคืนหรือแบบมีอะไรกิจกรรมที่น่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวยังไงเราตามไปดูกันเลยค่ะ
มีความเป็นชุมชนนะ มีความแบบเหมือนดำเนินสะดวกมากเลยอะ อันนี้เป็นร้านตะร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้เรือมาแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เดินเข้ามาในตลาดแล้ว ซึ่งแบบข้างทางก็จะมีความแบบ เฮ้ยนุกตื่นเต้นอะนุกรู้สึกว่าแบบไม่คิดว่าจะมีที่แบบนี้อยู่ในกรุงเทพด้วยเว้ย แต่ดูดิ เขามีความแบบขายของเหมือน มันเหมือนดำเนินสะดวกมากอะเอาจริงๆติดคลองแบบนี้เลยนะ ก็แบบมีอาหารปลาขาย น่าจะมีปลาอยู่ คนก็เยอะเหมือนกัน โอ้มีความศิลปะมาก มีแต่ของไอ้นี่ทั้งนั้นเลยอะ แล้วเราก็มาถึง บ้านศิลปินแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า โชคดีที่มาคลองบางหลวง โอ้ อันนี้คือเราอยู่ด้านในด้านในแล้วนะคะ ทุกคนเป็นบ้านศิลปินนะ คือแบบสวยมาก นี่นะเขามีโปสการ์ดขายด้วยทุกคนดูดิมันน่ารักมากเลยอะแต่ละอัน อันละห้าสิบห้าบาทเองอะ ดูดิ น่ารักอะ แล้วก็เขียนส่งไปได้ นี่น่ารัก โอ้แต่ละอย่างคือแบบทุกคนนุ้ชอบมากเลยมุมนี้น่ารักมากดูดิ เป็นความแบบดูดิมุมนี้น่ารักมาก โอ้ my god มันจะเห็นว่ามีภาพวาดหมดเลย ดูดิ เขาแต่งมาแล้วอะเขาคิดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ดูภาพวาดนะสวยมาก ดูดิ อันนี้คือแบบเหมาะกับการมาแบบพักผ่อนมากๆอะทุกคน มองออกไปข้างนอกก็คือติดคลองแบบนี้เลยดู โอ้มีให้อาหารปลาด้วยนี่มีนั่งริมคลองแล้วนั่งริมคลองดีกว่า ได้บรรยากาศสุดๆนี่นะคะทุกคนก็มีพัดระบายได้ด้วย เราสามารถเลือกไประบายสีได้ เอาอันนึงดีกว่าน่ารักดี ก็จะมีอย่างนี้นะแล้วก็เพ้นกระถางนี่ทุกคนสร้อยก็จะเป็นมี ดี ไอ วาย สร้อยด้วยราคาร้อยหนึ่ง สามารถเลือกได้เลยแล้วก็ทำเป็นสร้อยข้อมือ อันนี้ก็จะมีเมนูน้ำนะคะทุกคน แบบว่ากาแฟ นี่นะคะทุกคนเราก็โอ้โหบรรยากาศแบบนี้ไปเลยอะแม่ เดี๋ยวเราเอากระถางออกก่อนนี่คือกระถางของเราราคาสามร้อยเก้าสิบบาท เอ้ยเก้าสิบห้าสามร้อยเก้าสิบห้าแล้วก็ นี่ค่ะเขามีสีมาให้เราก็จะเพ้นลวดลายบนนี้ท่ามกลางบรรยากาศอย่างนี้เดี๋ยวนุกจะเพ้นวิวตรงนี้เลยตรงนี้เลย ให้เหมือนนะคนเราได้น้ำมาแล้วนะคะก็เป็นชาไทยนะคะราคาแปดสิบบาทซึ่งอร่อยมากกินไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเพ้นกระถางของเรากันค่ะจะวาดสิ่งที่นุกเห็นอยู่ตรงหน้าให้ทุกคนดูบนกระดาษกระถางนี้นะเห็นความแบบศิลปะที่แท้จริงของนุก อุ๊ยตกใจ เรา เราว่าอะไรดีอะทำไมหัวยุ่งขนาดนี้วะ นี่นะคะทุกคนศิลปะของหนูค่ะทุกคนอาจจะมองไม่ออกมันคืออะไรนี่คือก้อนเมฆ feel แบบท้องอันนี้ทุ่งหญ้ามองออกออกทุ่งหญ้าอันนี้มีความแบบดอกไม้มองออกบ้านเป็นดอกไม้เออ โอเคทุกคนคือสภาพหัวตอนนี้คือไปหมดแล้วเพราะนั่งตากลมนะแต่ว่าแบบเพลินมาก คือแบบข้าวยังไม่กินนะแต่แบบทำอะไรเนี่ยฉันทำอะไรอยู่ ไก่ย่างอร่อย แม่ไก่ย่างต้องกินทุกคนเจอไก่ย่างต้องกินทุกคนใช่มาอันนี้ต้องกินไก่ย่างเออนุกลืมป้าป้าไก่ย่าง ไก่ย่างต้องกินนะทุกคนคนไก่ย่างต้องกินนะมานี่ทุกคนไก่น่ากินมากโอ้ เอาอันเนื้ออันนั้นนะคะ อันนั้นเป็นอะไรนะ ฝั่งนู้นเนื้อไก่ไม้เท่าไหร่คะ เจ็ดบาทเอาสิบไม้ก็ได้เนื้อไก่สิบไม้ โคตรหิว โอเคทุกคนเราได้ไก่มาแล้วเราหมดไปหนึ่งร้อยห้าบาทคือไม้ละเจ็ดบาทอะทุกคนคือถูกมากเอาจริงๆเดี๋ยวลองชิมดิมันสมคำล่ำลือไหมคือมาที่นี่ต้องกินไก่นะทุกคน เฮ้ยอร่อยจริงว่ะ เอ้ยอร่อยมากไก่เขาอร่อยมาก เอ้ยไม่เวอร์ข้าวเหนียวนุ่มมาก อุ้ย แม่ข้าวเหนียวนุ่มมาก ทุกคนจริงๆดู เฮ้ยอร่อยมากเลยอะ อืม
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าเราเนี่ยได้พักผ่อนหย่อนใจแล้วแบบนุกรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันดีมากเลยอะไม่คิดว่าจะมีที่นี่อยู่ในกรุงเทพมาก่อนเลยเว้ยแล้วแบบมันแบบมันได้แบบความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนเราอะไม่ต้องรีบใช้ชีวิตไม่ต้องรีบไปไหนอยู่เฉยๆพยายามทำอะไรในสิ่งที่ชอบเงี้ยเออมันสนุกมากเลยมันดีอะอยากแบบชิลๆอะไรเงี้ยก็คือมาที่นี่ได้เลยเว้ยคือรับรองแน่นอนว่าแบบ ฟินกับบรรยากาศมากและแถมนะยังมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยไม่ว่าจะ paint นู่น paint นี่ paint พัด paint กระถางแล้วก็มีของกินด้วยนะก็จะเป็นพวกแนวก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยแต่ของกินก็จะไม่เยอะมากขนาดนั้นทุกคนแต่แนะนำให้มาเว้ยเพราะว่ามันดีมากๆจริงๆใครอยากพักผ่อนช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยก็นุกแนะนำว่าให้มาที่นี่ได้เลยค่ะเดี๋ยวยังไงนุกทิ้งพิกัดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะก็ใครชอบคลิปนี้นะคะนุกฝากกดไลค์และก็กด subscribe ด้วยนะคะและยังสามารถกด Super Thanks ให้นุกได้ด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย